สวัสดีค่ะ พบกับวารุณีอีกแล้ว พาทุกคนหนีเที่ยวมาที่วัดภูพร้าว หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าวัดเรืองแสง ตามลักษณะอุโบสถนะคะ เดิมเป็นพื้นที่เป็นป่า มีผาสูง ไม่มีแหล่งน้ำ จึงไม่มีชาวบ้านอาศัยอยู่ แล้วเมื่อพ.ศ. 2495 ถึง 2498 อาจารย์บุญมาก ได้เดินทางจากประเทศลาวมาพักที่ภูพร้าวและได้สร้างวัดนี้ขึ้นมา โดยเนื้อที่ประมาณ 500 ไร่ค่ะ วัดภูพร้าว แล้วก็มีศิลปะการวาดภาพนี้นำมาจากเมืองจำปาสักเนาะ ประเทศลาว หลายๆคนเนาะก็เคยมาที่วัดภูพร้าวแล้ว วัดภูพร้าวนี่จะเด่นคืออุโบสถเมื่อกี้ที่เราได้เห็น อุโบสถจะมีผนัง ภายนอกมีงานพุทธศิลป์รูปต้นกัลปพฤกษ์เรืองแสง พอช่วงตะวันลับฟ้าไปแล้ว ต้นกัลปพฤกษ์ที่ตัวอุโบสถนี่ก็จะเกิดการเรืองแสงและบริเวณรอบๆนี้ทุกคน ดอกไม้ที่เขาวาดเป็นดอกเป็นดอกเป็นเถาวัลย์เป็นเครือไม้รอบๆอุโบสถเนี่ยก็จะมีการเรืองแสงเนาะ หลายๆคนคงเคยได้มาเที่ยว วันนี้วารุณีก็พามาเที่ยว แล้วมารอชมความเรืองแสงของวัด ช่วงนี้ก็เป็นช่วง 6 โมงเนาะ ก็ยังไม่เรืองแสง แต่ก็จะเริ่มมีแสงรอบๆต้นไม้ขึ้นมาแล้วล่ะค่ะเราก็จะรอชมไปเรื่อยๆ เด้อเด้อเด้อจนกว่าต้นไม้จะเรืองแสงเนาะ ค่ำๆหน่อยอ่ะ ถ้าใครที่มาถ้าอยากจะเจอความเรืองแสงของต้นไม้ให้มาสักประมาณช่วง 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มนะคะ วัดปิดประมาณ 3 ทุ่มค่ะ แล้วแต่วันไหนที่จะมีใครมาชมความงามที่อุโบสถนี้มากน้อยเพียงใดเนาะก็จะแต่โดยที่เห็นที่เขาติดป้ายไว้ก็ปิด 3 ทุ่มค่ะ ใครมีโอกาสก็แวะมาเที่ยวได้นะคะ วันนี้วารุณีพามาเที่ยวที่วัดภูพร้าวมาชมความงามของวัดภูพร้าววารุณีฝากติดตามด้วยนะคะ ใครที่อยากชมคลิปดีๆจากวารุณี กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้เจอวารุณี และวารุณีจะพาหนีเที่ยวก่อนใครๆ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ติดตามวารุณี ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ เอา